สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือวันนี้มีงานจะต้องจัดเรียงฟางใหม่นะครับ เราจะใช้รถตักขี้แบบนี้นะครับ คีบฟางมาแบบนี้นะครับ มาเรียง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 แบบนี้นะครับเพื่อนๆเรียงยาวเลยครับ เพราะว่าเข้าสู่หน้าร้อนแล้วครับ จะต้องมาเรียงไว้ตามถนนแบบนี้นะครับ เราจะเรียงไปเรื่อยๆครับ จนสุด ที่ตรงนู้นเลยครับเพื่อนๆค่อยๆคีบมาทีละ2ก้อน2ก้อนแบบนี้นะครับ ยังมีเยอะครับ ฟางที่นี่ เพราะว่าสั่งมาเยอะมากครับ300กว่าก้อนครับ หน้าหนาวเราก็เอาไปกั้นตรงที่ว่าคอกอนุบาลของน้องวัวนะครับ ไม่ให้ลมพัด พอสู่หน้าร้อนแล้ว เราก็ต้องย้ายออกจากจุดนั้นมาไว้จุดนี้ก่อนครับ ย้ายไปย้ายมาแบบนี้นะครับ ก็ทำเรื่อยๆครับเพื่อนๆขับรถประจำตำแหน่งครับ รถตักขี้นะครับ สามารถคีบฟางได้ แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์เสริมเป็นที่ตักขี้ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์เสริมเป็นที่พรวนขี้ก็ได้ครับทำได้หลายประโยชน์ครับรถคันนี้นี่ครับ วันนั้นรถคันนี้ยางก็รั่วครับ น่าจะเหยียบตะปูครับ ช่างเขาก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปและโฆษณานะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปและโฆษณาก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ รวยๆวันรวยทองครับ ขอบคุณมากครับผม